ครับวันนี้ จะพามาชม สวนมะระเล็กๆนะครับ เออพามาชมหน่อยเด้อว่ามันมีอะไรมั่งเนาะ เออใครอยากเห็นก็ตามมาอันนี้ลูกเล็กๆนี่ แขวนตรงเต็งตรงเต็งอยู่นี่ลูกเล็กๆครับ นี่ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆเด้อ นี่คือสิ่งที่เก็บได้แล้วนี่เดี๋ยวไปเรื่อยๆเขาจะเก็บของไว้อย่างนี้เลยครับ เออเก็บของไว้อย่างนี้แล้ว ไปเรื่อยๆนี่จะมีหอมั่งไม่หอมั่งเนาะเออ ไปเรื่อยๆเด้อชมมาชมสิ่งดีๆมีสาระมีประโยชน์บ้างเด้อ นี่เห็นไหมครับนี่เป็นอุโมงค์ อุโมงค์มะระ ครับนี่ นี่เดินไปเรื่อยๆจะพาชมนะครับใครอยากชมก็เข้ามา เออนี่นี่ นี่เห็นไหมครับ อันนี้กระดาษโอ้กระดาษเปล่านี่ นะครับเดี๋ยวมาดูเรื่อยๆนี่นี่ข้างบนนี่ คือ นี่ยังไม่เก็บนะครับมาดู ผมจะเดินไปเรื่อยๆเด้อพาชม ดูนี่นี่ดูครับ อันนี้ลูกยังไม่ใหญ่ครับยังไม่ได้ห่อเลย ปึ๊บปึ๊บเดินตามมาเดินตามมาเรื่อยๆ ไม่มีอะไรดอกมีสาระ สาระหรือมะละเอออันนี้อีก สองลูกนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ตามมาไม่ต้องดูคนเด้อให้ดูมะละอย่างเดียวคนดูบ่อยเลย เดี๋ยวจะเบื่อหนากันเปล่าๆนี่ดู มันเป็นบางครั้งอะไรบางครั้งก็ให้ดูคนบางครั้งก็ให้ดูมะละเนาะนี่ ไปเรื่อยๆเดินตามมานะครับมีตรงไหนมั่ง นี่จะพาดูว่ะ เออปลูกเขาปลูกประมาณทัก สามสิบต้นได้มั้ง เนาะสามสิบต้นโอ้โหกินจนไม่หวาดไม่ไหวนะกินไม่ทันนะคิดดูนี่ นี่ดูดู ดูมาดูเรื่อยๆผมจะไปเร็วๆนิดหนึ่งเด้อพยายามมองตามเด้อ ถ้ามองตามกล่องเด้อเดี๋ยวจะไม่สุดนี่ จะให้มันได้ ระยะเวลาพอดีนี่ดู หน่วยมันเนาะเออนี่ ปลูกง่ายๆครับนี่ปลูกไม่ยากครับ มาดูดูตามมาตามมา นี่ลูกมันเห็นไหมนี่ลูกมันนี่ เออนี่ตามมานี่นี่นี่กองหนึ่งครับ นี่เก็บไว้นี่กองหนึ่งนะครับก็จะมีเหลืองมั่งนิดหน่อยเนาะ เออนี่ดูนะครับไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยเด้อยังไม่สุดเด้อเดี๋ยวไปเรื่อยๆยัง ให้จะให้สุดจะให้สุดอุโมงค์นี่แหละนะครับอุโมงค์ไม่ยาวเท่าไรดอก ครับนี่นี่ เห็นไหมครับเดี๋ยวจะไปเรื่อยๆให้สุดอุโมงค์เด้อจะสุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับบางทีก็อาจจะสุดแล้วให้ยืนดูก่อนเอานี่ มาตามมาตามมา ตามมาครับตามมาเรื่อยๆเออนี่นี่เห็นไหมหน่วยตรงเต็งตรงเต็ง นี่ไปเรื่อยๆนี่ นี่เริ่มเก็บแล้วครับนี่นี่เก็บแล้วนี่สามลูก เนี่ยอันนี้อาจจะซุกมั่งมีซุกมั่งไม่ซุกมั่งเนาะนี่เริ่มเก็บแล้ว มาตามมานี่ก็เก็บแล้วนี่ โอ้วันนี้คือจะได้หลายกิโลดอกเป็นยี่สิบโลมั้งวันนี้ ครับผมจะไปเร็วๆนิดนึงเด้อถ้าใครสนใจก็ตามมา หวังว่าหวังว่าจะมีสาระมั่งนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำสวนแบบนี้นะครับง่ายๆเลยปลูกง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูโคนเหงามันเด้อ เงามันเด้อเอาสุดสุดพอดีนี่ เอาสุดพอดีนี่ โอเคเนาะผมเดินเร็วนิดนึงเด้อ กลัวจะมีสุด นี่พอสุดปั๊บนี่ นี่กองหนึ่งครับนี่ นี่กองหนึ่งเออเนี่ยหน่วยมัน หน่วยมัน เห็นเงาไหมครับนี่เงามันจะเป็นไหมนี่ นี่เงามันจะเป็นไหมนี่ประมาณสิบกว่าต้นนี่แหละ ประมาณประมาณสามสิบต้นเนาะ หน่วยเยอะๆเลยเนาะดูเอา โอเคนะครับมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าผมตอนค่ำแล้วนะครับผมมาถ่ายตอนค่ำ โอเคนะครับแค่นี้แหละครับ ก็ขึ้นไม่เห็น อ้าว